ระวังระวังนะ
โอ้โห งอนแล้วงอนแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งเข้าป่าแล้ว
หายแล้ว
เอาไปถ่ายแล้วแล้ววิ่งได้กลับแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับพบกับผมในช่องบุญหลายมาแว้วนะครับผมวันนี้เอ่อเรามาอยู่ที่ ศาลพระครูปกรรมนะครับพาทองเพชร มาเล่นนะครับผมนี่เรามีฟุตบอลมาด้วยนะครับ วันนี้ เราจะจัดหนักกันนะครับ นำทีมโดยคุณหลายนะครับ ทองเพชรมาแล้วครับมาแล้วครับโด่งโด่งมาแล้วครับโอ้โหบุญหลายว่าไงครับบุญหลายว่าไงทองเพชรเตะครับเตะโอ้โหทองเพชรกัดคนอย่างเดียวครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหเลี้ยงไปคนเดียวครับเลี้ยงไปคนเดียวโอ้โหบุญหลายว่าไงครับ บุญหลายถอดกระเป๋าแล้วครับไปแล้วครับโด่งโด่งมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหอัดอัดรถอัดรถ
โอ้ยโอ้ยรถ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 
โอ้โหโอ้โห เกือบแล้วครับเกือบแล้วโอ้โหทองเพชรโอเคฮะ เป็นยังไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับโอ้โหเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ
คุณเตะรถใช่ไหมครับ
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
อันนี้ผมให้ใบเหลืองไว้นะครับ โอ้โหหัน เห็นแต่ดากเลยครับไหวๆไปแล้วครับ ทองเพชรตามมาครับตามมากิดบุญหลายว่าไงครับ บุญหลายห้ามใช้มือครับฟาวครับบุญหลายโดนใบแดงครับ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมานี่ครับอันนี้อุ๊บอุ๊บไปแล้วเกือบไปครับผมหลุดแล้วครับ เกือบสีชมพู โอ้โหไปครับไปหาแม่ หาแม่แม่ว่าไงครับแม่อยากเล่นด้วยไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว เลี้ยงไปคนเดียวครับไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ โอ้โห บุญหลายว่าไงครับบุญหลายยอมแพ้นะครับผม บุญหลายเหนื่อยครับ ไปแล้ว โอ้โหเลี้ยงไปคนเดียวเลยครับโด่งๆไปแล้วครับ มาครับเออวิ่งมาแล้ว วิ่งมาเรียกบุญหลายไปเล่นด้วยครับโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วทองเพชร ไม่มีใครเล่นกับหนูหนูเล่นคนเดียววิ่งกลับดีกว่า มาแล้วครับ มาแล้ววิ่งโด่งๆมาไหม มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเตะเตะ วิ่งไปแล้วเตะอยู่คนเดียวครับโอ้โหชิงมาครับชิงมาชิงมาครับโอ้โห
ไปพี่การไปเล่นกับทองเพชรแล้วครับ
หาแม่แล้ว
เอาวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ว
โอ้กลัวต้องเพชรกลัว
ทองเพชรย่ำไปหาพี่การแล้ว
มามา
พี่การเล่นด้วยแล้ว
เลี้ยงมาครับเลี้ยงมา
พี่การแย่งบอลจากทองเพชรแล้ว
โอ้โห
วิ่งแล้วทองเพชรวิ่ง
โอ้โห มาครับ
ทองเพชรจะแย่งบอลจากพี่การได้ไหมครับ โอ้ดูนะครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหทองเพชรเงียบนะครับ
เงียบเลยครับ อ่ะอ่ะให้เลยนะ
อืมวันนี้ทองเพชรไม่
ยอมแพ้ยอมแพ้
ไม่ดีดเหมือนวันนั้นเลย อ๋อพี่การกับทองเพชรเล่น ระวังระวังนะ โอ้โห
ไปแล้วครับโอ้โห
พบกับบรรยากาศตอนยามเย็นนะครับผม ดูดูทองเพชรทองเพชรไล่ไล่น้องต้านะครับ
อ่ะคิดมาคิดมาเห็นไหม
เออ
โอ้โหครับ เอา
เอาแทงแทงเข้าไป แตกแตกไม่แตกแตกแตกวันที่หนึ่ง โอ้โห ระวัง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  ระวังนะ <laughs> นู่นทองเพชรลูกบอลอยู่นู่นนู่นบอลอยู่นู่นกับพี่การนู่นแย่งพี่การแล้ว โอ้โห จะแย่งได้ไหมครับโอ้โหดูพี่การแย่งกับน้องทองเพชรอยู่ อ่ะอ่ะ อ่ะใครจะชนะเอาวิ่ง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 โอ้โหทองเพชรวิ่งไปหาหาแม่แล้วนะครับ <laughs> แม่ตกใจวิ่งเตะการกระเด็นนะการระวังในการ <laughs> อืม ลูกไม่ดีดแม่ดีดแทนลูกนะครับ <laughs> ไปไปหาพี่การไปไปนู่นนู่นพี่การเล่นอยู่นู่น ไปไป เอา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 ทองเพชรจะแย่งพี่การระวัง ระวังนะครับพี่การระวังนะครับ โอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้วทองเพชรอย่ามานะลูกอย่ามาอย่ามาลูกอย่ามา ไปหาพี่การเลยไปหาพี่การอ่า อ่า
โอ้โหไปแล้ว รับรุด
พี่การเลย
ไปไหน
พี่การพี่การจะแย่งทองเพชรได้หรือไม่ ได้หรือเปล่านะครับโอ้โห วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไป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  ไปแล้วนะครับ ทองเพชรเอาไว้คนเดียวไม่ใครเล่นด้วยเลย ทองเพชร
ฟ้าห้องของปลาไปดิ
ทองเพชรจะวิ่งเข้าป่านะครับ
น้ำเนี้ย ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อ้าวไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ทองเพชรเริ่มเริ่มแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วไปแล้วไปแล้วไป พี่การแย่งบอลทองเพชรหน่อยเร็วจะแย่งได้ไหมเนาะ รอดูกันต่อไปนะครับโอ้โห ทองเพชรไปแล้ว เขาเล่นแบบไม่บอกใครเลยครับทองเพชร วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วพี่การจะหลบได้ไหม ไปแล้วไปแล้วทองเพชร ทองเพชร
อยู่ทางนี้ครับ
อ่ะพี่การ ทองเพชรจะแย่งพี่การได้หรือเปล่านะครับ
เกือบหลุด
เอ้ยไปนู่น นู่นอยู่กับพี่การหนูไป หาพี่การแล้ว อ้าวอ้าว ทองเพชรงงนะครับว่าลูกบอลมันอยู่อยู่หน้าหรืออยู่หลังครับ
เออเออ เอาขาหลังขาหลัง เอา เอาตามสบายเลยครับอ่ะ
อ้าว
ขา เหนื่อยยัง เฮ้ยขอสัมภาษณ์หน่อยลูกเหนื่อยยัง
ทองเพชรยังไม่เหนื่อยเลยพี่การพี่การเหนื่อยยังพี่การเหนื่อยยังทองเพชรจะไม่เหนื่อยนะครับ
โอ้โห
ทองเพชรจะมีเรี่ยวมีแรงนะครับ
ไปแล้วเลี้ยงมาแล้วไปแล้วโอ้โหเลี้ยงมาแล้ว
ทองเพชรจะวิ่งไปหาศาลพระครูประกรรมแล้วน่ะ
เอาเอาเลี้ยงมา ไปแล้ว
ทองเพชรทองเพชรไปไหน ทองเพชร
อ่ะเลี้ยงมาเลี้ยงมา อ่ะเลี้ยงมาแล้ว
ทองเพชรไปกับน้องต้า ทองเพชรวิ่งไล่น้องต้าแล้ว เอาไปไหนเนาะทองเพชรเนาะทองเพชรไปไหนเอ่ย ทองเพชรไปไหนทองเพชรเข้าป่าแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เร็วทับทิมอยู่นี่เร็ว
งอนแล้วงอนแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งเข้าป่าแล้ว ลงลงแล้ว
ดูทองทองเพชรวิ่งเข้าป่าแล้วครับ นู่นทองเพชรวิ่งเข้าป่าแล้ว
ไปแล้ว
เข้าป่าแล้วไปหาเห็ดแล้วหาเห็ดแล้ว
หายของเพชรหายเข้าป่า
ทองเพชรวิ่งเข้าป่า อืมเข้าป่าสงสัยอยากเล่นน้ำ อยากเล่นฟุตบอลในป่าก็ไม่บอกนะครับ
ตามไปผิด ตามไปผิด
อืม
อยากเล่นน้ำก็บ่บอก
เออมาเออ
เออขาละ
มอไซค์มอไซค์ระวังมอไซค์
เอาเตะไหมอ่ะเตะมาเตะมาเตะ
ทองเพชรเตะไป โอ้โหเข้าป่าแล้ว
เอาเอาแมว
เอาเอาเอา
แมว
เล่นอะไรเนาะทองเพชรเล่นอะไรเนาะ
เลี้ยงมาเลี้ยงไปครับ
โอ้โหวิ่งเข้าป่าราบเลยครับ
มากายแล้ว
ป่าราบเนี่ยงานเนี่ยป่าราบป่าราบ
โอ้โหที่มาของคำว่าปลาล่า
นี่แหละที่มาของว่าป่าราบนะนี่
ไปแล้วโอ้โห
หาย หาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาทองเพชรหาย
เฮ้ยไปแล้ว
หาย
หายแล้ว
ต่อไปถ่ายแล้วลูก
ของเพชรหาย
เฮ้ย
ปิดได้กลับลง
ทองเพชรหายทองเพชรเข้าไปในป่านะครับ
หายตามเข้าไป
เอา ไหนไหนไหนเขาจะออกมาทางไหนโอ้โหก็อยู่ตรงนี้
ไหนอะ ไหนอะ
<laughs>
เฮ้ยเราไหน ออกมาแล้ว ไหน
ทองเพชรเข้าป่าพี่การเข้าป่าครับต่างคนต่างวิ่งตามหากันนะครับ
อยู่ตรงไหนโอ้มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
ที่มาของคำว่าป่าลาบ พักแป๊บ
อ่า